ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในการขอเลื่อนวิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษของนางสาวปวีณา นาคหกวิก ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการโรงเรียนบ้านยายไทยอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขตหนึ่ง นางสาวปวีณา นาคหกวิกเกิดเมื่อวันที่สามสิบมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าอายุสามสิบห้าปีจบการศึกษาระดับปริญญาตรีศึกษาศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาภาษาไทยจากมหาวิทยาลัยศิลปากรและสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาการบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ บรรจุรับราชการเมื่อวันที่สิบสองพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสองตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนสวีวิทยาอำเภอสวีจังหวัดชุมพรสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขตสองปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการโรงเรียนบ้านยายไทยสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขตหนึ่ง รวมอายุราชการสิบสองปี การปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆเพื่อรับการประเมินขอเลื่อนวิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ด้านที่หนึ่งการปฏิบัติตนด้านวินัยคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ หนึ่ง การมีวินัยนางสาวปวีณา นาคหกวิกปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความมุ่งมั่นในหน้าที่การงานรักษาวินัยในตนเองมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ไม่ละทิ้งงานยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกาของทางราชการและสังคมมีความตรงต่อเวลาอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่องมีความซื่อสัตย์สุจริตในหน้าที่การรักษาผลประโยชน์ของทางราชการไม่เว้นแม้แต่วันหยุดราชการและไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนเพื่อให้งานของราชการสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์มีความซื่อสัตย์สุจริตเสริมสร้างความสามัคคีของหมู่คณะทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่นและประสบความสำเร็จมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงานองค์กรและชุมชนอย่างสม่ำเสมอ สอง การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีนางสาวปวีณา นาคหกวิกมีความอุตสาหะขยันอดทนมุ่งมั่นและรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงานโดยยึดหลักประหยัดคุ้มค่ามีประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่องยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรมด้วยความศรัทธาโดยสอดแทรกแนวคิดด้านคุณธรรมจริยธรรมแก่ครูและนักเรียนอยู่เสมอปฏิบัติตนตามหลักศาสนาโดยการเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาอย่างต่อเนื่องเช่นการทำบุญตักบาตรในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนายึดมั่นในหลักนิติธรรมยืนหยัดกระทำในสิ่งที่ถูกต้องเป็นธรรมและชอบด้วยกฎหมายยึดมั่นในการปกครองระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข วางตัวเป็นกลางทางการเมือง และไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งทุกครั้ง รวมทั้งส่งเสริมกิจกรรมประชาธิปไตยในโรงเรียน เช่น การร่วมรณรงค์ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร มีส่วนร่วมอนุรักษ์ความเป็นไทย โดยการแต่งกายด้วยชุดผ้าไทย และปลูกฝังจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้กับผู้เรียน และบุคลากรอย่างสม่ำเสมอ เป็นแบบอย่างในการใช้ทรัพยากรอย่างประหยัด การลดขยะในโรงเรียน เป็นต้น สาม การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวในการดำเนินชีวิตประจำวัน ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด ใช้หรือให้ข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคล และทางราชการให้เป็นไปด้วยความถูกต้อง เช่น มีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารผ่านสื่อต่างๆ เพื่อประโยชน์ของส่วนรวม ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี เหมาะสมกับสถานภาพ และตำแหน่งหน้าที่ มีความประหยัดอดออม จัดระบบการเงินอย่างถูกต้อง สี่ ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของสถานศึกษา และองค์กรวิชาชีพครู สนับสนุน และร่วมกิจกรรมทางวิชาชีพ และทางวิชาการอย่างสม่ำเสมอ มีการศึกษา ค้นคว้า ริเริ่ม สร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ มาใช้พัฒนาในวิชาชีพอยู่เสมอ มีบทบาทเป็นผู้นำทางวิชาการ ในวงการวิชาชีพ และเป็นวิทยากรในการอบรมต่างๆ รักษาชื่อเสียง ปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ และได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ สร้างเสริมปลุกจิตสำนึกที่ดีแก่นักเรียน ชุมชน และสังคม ห้า ความรับผิดชอบในวิชาชีพ เอาใจใส่ถ่ายทอดความรู้ ส่งเสริมการแสวงหาความรู้โดยไม่บิดเบือน ปิดบัง หวังสิ่งตอบแทน เอาใจใส่ ช่วยเหลือผู้เรียน และผู้รับบริการอย่างเต็มความสามารถ อย่างสม่ำเสมอ และเท่าเทียมกัน ศึกษาค้นคว้าสร้างสรรค์นวัตกรรม ในการพัฒนางานในหน้าที่อยู่เสมอ ประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ และแบบแผน มีจิตอาสา จิตสาธารณะ และมุ่งประโยชน์ต่อส่วนรวม ด้านที่สอง ด้านความรู้ความสามารถ ส่วนที่หนึ่ง การเป็นผู้มีความสามารถในการบริหารจัดการสถานศึกษา ผู้ขอรับการประเมินได้จัดทำแผนพัฒนาการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบาย และครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา โดยมีการดำเนินงานตามแผนพัฒนาการศึกษา มีการนิเทศติดตาม การรายงานผลอย่างต่อเนื่อง มีการจัดโครงสร้างการบริหารที่เป็นระบบ สอดคล้องกับหลักการกระจายอำนาจ และเป้าหมายของสถานศึกษา มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน และบริบทของชุมชน ครูมีกระบวนการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลด้วยเครื่องมือ และวิธีการที่หลากหลาย มีการพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ทางการศึกษา มีการดำเนินการจัดทำระบบประกันคุณภาพภายใน การบริหารงบประมาณ มีแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการใช้งบประมาณ ตามกรอบและวัตถุประสงค์ ถูกต้องตามระเบียบ มีการควบคุมภายใน รายงานงบประมาณเป็นปัจจุบัน การบริหารงานบุคคล มีการจัดระบบการบริหารงานบุคคล ส่งเสริมการพัฒนาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา การบริหารทั่วไป มีการบริหารอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมอย่างมีประสิทธิภาพ และมีการบริหารงานธุรการ และงานประชาสัมพันธ์ชุมชน โดยเน้นการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้อง ส่วนที่สอง การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในการบริหารจัดการสถานศึกษา ผู้ขอรับการประเมิน มีการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยวิธีการต่างๆ เพื่อให้เกิดความรู้และทักษะเพิ่มขึ้น การฝึกอบรมตามหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับการบริหารสถานศึกษา เข้าร่วมการประชุม อบรมสัมมนา ทางวิชาการต่างๆ ศึกษาดูงาน ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษาต่างๆ การเป็นคณะทำงานของเขตพื้นที่ และเครือข่ายสถานศึกษา มีการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง มีการทดสอบความรู้ และพัฒนาทักษะอย่างสม่ำเสมอ จากการทุ่มเทและมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มศักยภาพ อุทิศเวลา ความรู้ความสามารถอย่างเต็มกำลัง ตลอดจนพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้งานที่รับผิดชอบ ประสบผลสำเร็จ ส่งผลให้มีผลงานดีเด่น และความภาคภูมิใจดังนี้ ผลงานระดับโรงเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับตราพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย จากกระทรวงศึกษาธิการ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับรางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีเขียว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข จากกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ระดับดีเด่น จากกรมสวัสดิการ และคุ้มครองแรงงาน ผลงานด้านครู ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คณะครูโรงเรียนบ้านยายไทย ได้รับเกียรติบัตรครูดี ไม่มีอบายมุข ได้รับรางวัลจากกิจกรรมเปิดบ้าน นักคิด ทักษะชีวิต ซี พี เอ็น หนึ่ง ได้รับเกียรติบัตรครูผู้สอนนักเรียน จากงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่ ผลงานนักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับรางวัลเหรียญทอง เหรียญเงิน และเหรียญทองแดง จากงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่ ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมิน และแนะนำด้วยไมตรีอันดี ผู้ขอรับการประเมิน ขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติ และพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ผู้ขอรับการประเมินหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลของการปฏิบัติตน และปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่น ความทุ่มเทพัฒนางาน พัฒนาสถานศึกษา จะช่วยส่งผลอันดีต่อการศึกษา ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในอาชีพ เพื่อสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจ และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศสืบต่อไป ขอกราบขอบพระคุณ